สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาออกรอบกันที่สนามลานานะครับก็ผมไม่เคยตีสนามนี้มาก่อนเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ starter นะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะออกอะไรกันนะครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in.
สวย
Step three,
Nice shot
real hard about what you wanna be.
เชิญครับอันนั้นแน่ซ้ายอ่ะ
Just do your
ข้างกรีน
หลุมนี้เราก็ได้ออกมาดีมากเลยนะครับจะ one on เลยครับหลุมนี้พาร์สี่นะครับแต่สั้นๆเราไปดูช็อตสองกันนะครับ
Good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
เราอยู่หลุมอะไรกันแล้วครับ
ตอนนี้อยู่หลุมสองครับ พาสาม
หลุมเมื่อกี้ออกอะไรครับ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ
โอ้โหออกแปดเลยเหรอครับ
ครับ
ผมออกพาร์ครับ
เก่งมากครับ
ครับ
เรามาดูกันต่อไปว่าหลุมต่อไปพาสามชุนจะได้เท่าไหร่
ไปดูกันนะครับ
ครับ
Set a goal you control and the steps you take them. Try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called
พร้อมโดยจังหวัดลำปาง
ถ้วยอะไรนะครับถ้วยอะไรนะครับ
ถ้วยตาไก่ครับ
เราอยู่ในรายการอะไรนะครับ
รายการลานนาโอเพ่นครับ วันนี้กวนผู้นำออกห้าคนพร้อมกันเลย
โอ้โห
เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลากวนหลังครับ
ครับและตอนนี้ใครนำครับ
ตอนนี้ยังไม่ทราบชัดเจนน่าจะเป็นโปรชุนนำอยู่ครับ
โอเคครับ
โปรชาตินำครับเดินนำเดินนำ
เจ็บคอนะครับ Wake up, today's gonna be a good day. Ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm
เยี่ยมครับ
ตอนนี้เราจะไปหลุมอะไรต่อครับ
วันนี้ไปหลุมสามครับ
หลุมเมื่อกี้เราออกอะไรครับ
หลุมนี้กูออกโบกี้ครับ
อ๋อออกโบกี้เหมือนกันครับ
อืม
ในสกอร์ผมก็ยังนำอยู่
ครับผม
สี่ stroke
สี่ stroke
โอ้
ได้เลยอ่อยให้ก่อน
เหรอครับ
ครับ เครื่องยังไม่ร้อน
อ๋อผมคันตั้งแต่เช้าแล้วครับส่วนผมตีกอล์ฟจริงเลยครับ
ครับ เห็นนะครับ
ชนะ
คุณเล่นเกมอยู่
ผมผมชนะรายการนั้นด้วย
ยี่สิบเอ็ด under ใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด under ครับ
เก่งมากครับ ดูซิว่าของจริงกับเกม
ไม่ต่างกันเลยครับผมเก่งเหมือนกัน
นี่ขี้โม้นี่หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้
เราไปดู
หลุมนี้ตีไปทางนู้น
โอ้โห
ธงแดง
ตีไปทางไหนนะครับ
ตีข้าม
โอ้โห
ตีข้ามรางน้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ำครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a
เยี่ยม
good day.
เยี่ยมครับ
Step three, hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
เก่งมากลูก เก็บเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หลุมสี่พาสี่นะครับ ก็หลุมเมื่อกี้เราก็ออกโบกี้ไปนะครับ พาหนึ่งพาสองโบกี้นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราน่าจะนำในทุกคนอยู่นะครับ นี่คือ layout สนามนะครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
เยี่ยมครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
เฮ้ย นี่กินเร็วนะ สวยครับลูก
gonna be a good day.
สวย
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
เก่งมาก
Affirmations, aspirations, I got shit to do. The aftermath of
หน้าไวอ่ะ จอด
a move, blood in circulation.
หลุมเมื่อกี้แล้วผมก็ออก double ไปนะครับ ก็แย่นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เราก็ได้ออกมาไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตต่อไปกันนะครับ
Try to do this every day, call it Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
แอมครับ
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good Life ain't easy.
เยี่ยมมากโอ้
โมโหละโมโหละอะไรเก๊กเก๊กเก๊ก
ดอเข้าเฟดเออไปเวอยู่ครับ
Barely breathing though. I always gotta fight and hide demons, yo.
เข้าทางแต่จะไปจะรอดไหม
Head full of flaws, so here come the clouds. Uh, they'll never stop unless I
หลุมเมื่อกี้เราก็ออก triple นะครับป้าหลุมเมื่อกี้ป้าออกอะไรนะครับ
So I'ma fake it till I
โบกี้เหรอครับ
ใช่ นี่เป็น bogey boy
Overtaken, I got patience. At a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. Know that I like to
ไปผ่าน
I live my life in my head like a nit. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
ข้ามซ้ายไปแล้ว
a good
หลุมเมื่อกี้เราก็ออก triple เฮ้ย double นะครับเอ่อหลุมนี้เราก็ออกไปดีมากได้ครับ หลุมนี้พาสามสามนะครับ
ไปเบอร์ดี้เบอร์ดี้เอ้ย
หลุมนี้ผมก็ออกพานะครับ ก็ดีนะครับ คนอื่นเขายังเล่นกันไม่เสร็จเลยมาลุงเดย์ออกโบกี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลุมต่อไปกันเลยนะครับอะกลัวอะไรนะครับ
Double bogey ครับ
โอ้โห ผมออกพาครับ หลุมต่อไปหลุมอะไรครับ
ต่อไปหลุมหลุมแปดครับ
หลุมแปดพาสี่อ๋อโอเคครับ เราไปดูกันเลยนะครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be
อ๋อแล้ว
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good
หล่อๆเนอะ
ก็เดี๋ยว
สุดท้ายแล้วครับ
um, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you
เน้นๆเลยอ้วน
try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try this every day, call it replication. Wake up,
เอวี
today's gonna be a good day.
เห็นไหมครับเชิญเลยครับ
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake
ไปแล้วครับ
up, today's gonna be a good day.
นิ่งๆ
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
โอเคครับ
I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are
เยี่ยมครับ
full of flaws, so here come the
เก้าหลุมแรกเราปกติอยู่แล้วเก้าหลุมหลังเราจะเละป้าในเก้าหลุมแรกเละเก้าหลุมหลังถึงจะดี
มา ก็ เอากูออกเลยครับ
ห้าสิบเอ็ดครับ
เข้ากันเหรอ
ป้าออกเลยครับ
เก่งมาก
อ๋อผมออกสี่สิบแปดนะครับ
เก่งมากครับวันนี้
ก็
กินข้าวนี่เลยไหมหรือว่ายังไงเขากินข้าวกันแล้ว
ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมให้ผมทำคลิปต่อนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าผมจะไปสนามไหนนะครับ บ๊ายบาย
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do.